ยอดทุกคนวันนี้พวกเรามาเล่นแมพเอาชีวิตรอด 99 คืนในป่า ครั้งนี้จะเป็นการเอาชีวิตรอดแบบคนขี้เกียจ
โอ้ยแบบคนขี้เกียจด้วย
ใช่ เอาชีวิตรอดแบบคนขี้เกียจ แต่ก็สามารถแบกเพื่อนของเราได้นะ
เฮ้ยขี้เกียจแล้วยังแบกได้อีกอ่ะ
ใช่ ต้องบอกเลยว่าถ้ามือใหม่ดูจนจบนะ อาจจะได้แนวทางไปเล่นกับเพื่อนก็ได้นะ
โอ้ยดี
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่แบบคนขี้เกียจ ต้องบอกเลยว่าถ้าเราอยากเป็นคนขี้เกียจไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำอะไรเลยนะฮะ คนขี้เกียจก็จะต้องใช้สมองเยอะขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เราจะต้องขยับตัวให้น้อยลงแล้วเราก็จะทำอะไรที่มันได้ผลประโยชน์มากๆนะฮะ
น้อยที่
ผมจะสร้างทุกอย่างให้มันเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกอยู่ใกล้ๆตัวเลย เราจะทำอะไรเพียงแค่เล็กน้อย แต่ว่าเราจะได้ผลกลับมาคือมหาศาลแล้วก็ประหยัดเวลาอีกด้วย ตอนนี้เจ๊อุ้มนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้เจ๊อุ้มไปตัดไม้แล้วก็หาเหล็กมาให้ ส่วนผมก็จะทำระบบสำหรับคนขี้เกียจเหมือนเดิม
เข้ามาในคลาส
คนตัดไม้
คนตัดไม้
อ๋อใช่ ลืม present วันนี้เจ๊อุ้มเป็นคนตัดไม้ ส่วนผมเป็น farmer ก็ไม่รู้มาทำอะไร farmer เนี่ย farmer จะมาพร้อมกับน้ำก่อนอื่นเลยเราต้องหาไม้มายัดใส่ในนี้เยอะๆเลย ส่วนต้นไม้ผมจะเอามาวางไว้ใกล้ๆมือตรงนี้เลย คืนแรกผมจะยังไม่จุดไฟเพราะว่ามันเปลืองทรัพยากร มันจะมีเจ้ากวางมายืนรอเราอยู่แถวๆนี้ นี่ไง คืนแรกเจ้ากวางน้อยมันจะยังโอ้ หายไปแล้ว คืนแรกเจ้ากวางน้อยมันจะยังไม่ไล่ล่าเรานะฮะ ผมยังไม่จุดไฟเพราะว่ามันเปลือง
คืนแรกยังเป็นมิตรอยู่
เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างเตียงเก่าๆขึ้นมาก่อน เอาไว้คูณวัน โอเค เรามีคนบริการ โป๊ะโอเค เราสร้างเตียงได้ภายในคืนแรก โอ้ยหมา <laughs> เอ้ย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 อย่าขี้เกียจวิ่งขี้เกียจวิ่ง
เดี๋ยวพลังงานหมด
เดี๋ยวพลังงานหมดนะเจ้าหมาน้อย
อุ้ย
โอเค เช้าแล้ว ดูเช้าวันแรก เราคูณไป2วัน คูณ2เป็นวันที่3คิดว่าน่าจะขยายแมปได้แล้ว เจ๊อุ้มขอไม้สักอัน โอเค เดี๋ยวเราจะขยายแมปก่อน
แล้วให้เอาใส่โต๊ะคราฟเลยไหมที่เหลือ
ใส่ตัวครับเลย ตอนนี้แมปเราขยายแล้ว เดี๋ยวต่อไปนะฮะ craft ม้านั่งหัตถกรรมเลเวล2เพื่อที่จะซื้อที่ดินในฟาร์ม ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงทำระบบ เราทำระบบแค่แป๊บเดียวแล้วก็ใช้ชีวิตได้แบบยาวๆเลยคือแบบสุขสบายได้ทั้งชาติ อยู่ในนี้เป็นร้อยวันพันวัน ขยายไปเลย ตอนนี้แคมป์ไฟของเราเป็นเลเวลที่3แล้วแล้วก็ขยายโต๊ะหัตถกรรม ตอนนี้แหละเราก็จะเริ่มสร้างฟาร์มในตัวแล้วนะครับ ก็สร้างใกล้ๆตรงนี้ เพราะว่าเราจะไม่เดินไปตรงไหน เราจะอยู่แค่ตรงนี้พอ ตอนนี้ก็เก็บไม้เอามาทำที่ดินในฟาร์มเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัปเกรดม้านั่งขึ้นไปอีก ก็เดี๋ยวเราจะทำเชื้อเพลิงชีวภาพ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะอัปเกรดกองไฟของเราให้เต็มเลย โอเค แล้วก็เดินปลูกต้นไม้พังๆตรงนี้ก่อน ตอนนี้ต้นไม้ของเราก็เริ่มเยอะแล้ว ก็ผมก็ยืนสับเอาตรงนี้โอ้นี่ไง ใกล้ๆเลยเห็นไหม ตอนนี้ก็อัปเกรดเป็นม้านั่งหัตถกรรมที่3 เดี๋ยวค้าแผนที่ให้เจ๊อุ้มก่อน ตอนนี้เรามีแผนที่เรียบร้อยแล้วโอ้เจ๊อุ้มมีปืนแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โหไวเกินโอเคตอนนี้ผลไม้ของเราออกแล้วเรื่องปากเรื่องท้องเราก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเก็บแครอทไว้ ตรงนี้กัน โอเคแล้วเราก็จะมีฟักทองเอาไว้ให้เจ๊อุ้มตอนนี้ฟาร์มของเราไม่ต้องล่าแล้วนะฮะ เราไม่ต้องล่าให้เหนื่อยแล้วเพราะว่าเราขี้เกียจแล้วนี่นะฮะเล่นแบบขี้เกียจก็เดินวนอยู่แถวๆนี้นะ
มันก็ได้เร็วอยู่นะ
ตอนนี้ก็ครับที่ดินเพิ่มขึ้นไปอีกสัก2อันเนี้ยวางซ้อนๆไปได้เลยทุกคน นี่วางแค่นี้แหละไม้ใกล้ๆมือไม้ใหม่ใกล้ฉันต้องทำเสียบางคนขี้เกียจด้วย โอ้ยตัดไม้แบบโคตรไกลเลยโคตรเหนื่อยเจ๊อุ้มเหนื่อยไหมหรือว่าชิลเพลินๆผ่านไปแล้ว7วันโคตรไวเพราะว่าเรามีเตียงคูณวันไงเรามีตัวคูณวันตั้งแต่วันแรกเลยโอเค
ตอนนี้เพลินๆอยู่
เราได้ processor เชื้อเพลิงชีวภาพ นี่ ทุกคน เราต้องวางแบบนี้เราจะเอาตูดของมันอะจี้เข้าไปที่แคมป์ไฟของเราเลย
เอาตูจี
นี่ไงแล้วผมก็จะใช้แครอทนะฮะใส่เข้าไปเลย เติมเป็นเชื้อเพลิงบุบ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 เชื้อเพลิงตัวนี้ก็น่าจะได้เยอะกว่าการเอาไม้ไปใส่นะฮะผมจะใช้แครอทเป็นเชื้อเพลิงทั้งหมดเลยโอเคตอนนี้กลุ่มลึกลับมาที่แคมป์ของเราแล้ว
เธอฟักทองกินได้ไหม
ฟักทองกินเลย
โอ้เพิ่มเยอะมากเลยอ่ะ
เป็นไงล่ะตอนนี้เจ๊อุ้มมีปืนสถานการณ์ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่แต่เราจะช่วยเจ๊อุ้มตีสักคนหนึ่ง โอเค อ้าวติดเหรอ
อ่าติดติด
เสร็จดิ โอ้โห
โอเคเรียบร้อย
เกือบตายอยู่นะ
อุ้ยเธอเกือบตาย
มาเดี๋ยวเก็บให้นี่ทำเชื้อเพลิงทั้งหมดแล้วก็ได้ตังค์แล้วก็อัญมณีก็เอามาใส่แบบนี้
เฮ้ยเธอแล้วเชื้อเพลิงเราจะเปียกไหมอ่ะ
เชื้อเพลิงไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรามีเครื่องทำชีวภาพแล้วเดี๋ยวผมจะสร้างเตียงนอนขึ้นมาก่อนสร้างเตียงนอนมาเพื่อคูณวันแล้วก็สร้าง2เตียงเลยนี่คนขี้เกียจมักที่จะต้องคู่กับเตียงนอน
เฮ้ยมาของคู่กันนะ
ใช่สุขใดเล่าจะเท่านอนใช่ไหมล่ะ นี่เตียงนอนคูณวันเข้าไปดิเรื่องไม้เปียกไม่ต้องห่วงนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้เอาไม้ไปทำเชื้อเพลิงเราจะทำเชื้อเพลิงจากแครอทเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วสบายใจหายห่วงได้เลยทุกอย่างถูกการคำนวณมาหมดแล้วนี่ฮะไม้แล้วก็เอามาใส่ในนี้เลย ต่อไปเราก็จะเริ่มทำหม้อหุงข้าวแล้วนะฮะข้อดีของหม้อหุงข้าวก็คือเราสามารถพกอาหารติดตัวได้ตอนนี้เราเหลือรอแค่ผู้ศรัทธามาอีกรอบหนึ่งเราจะได้อัญมณีเพิ่มมาอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้ครับขั้นตอนต่อไปเพื่อเอาเตียงยักษ์ตอนนี้เราไม่ต้องมีอะไรที่ยุ่งยากขนาดนั้นเดี๋ยวทำแปลงผักเพิ่มก่อน ไม่
โดนตะปบ
ที่เหลือก็แค่รอผลผลิตเติบโตเปียกแล้วนี่ไง
โอ้ ฟักทองมันเบลอเลย
ใช่กินได้เลยตอนนี้เราเริ่มทำอาหารได้แล้วโอ้โหบิดตัวคูณวันโคตรไวพูดเลยนี่ขนาดยังไม่ได้หาเด็กนะเนี่ย ฟึบ ปึ๊บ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  ใส่เลย ขยายแมปแล้วตอนนี้แมปเป็นเลเวล4แล้ว
วันที่เท่าไหร่วันที่17
ใช่มันเร็วเกินไปใช่ไหมล่ะนี่ใส่เข้าไปเลย เนี่ยนะก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆเลยเชื้อเพลิงก็บุบบับบุบบับบุบบับขึ้นไป นี่อันนี้สตูของเจอุ้ม ทำไว้ให้แล้วไม้ใหม่ใกล้ฉัน เอาไม้มาใส่ให้หมด
ว้าวสตูมาแล้ว
ทำหน้าปัดดวงอาทิตย์ด้วยนี่ไงตัวบอกเวลาเราจะได้รู้เวลาและทำงานไวยิ่งขึ้นมาแล้วว้าววันนี้ได้ฟักทอง3ชิ้นแล้วก็เอาข้าวโพดมาทำเป็นอาหารแครอทเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงฝนตกก็ไม่ต้องกลัว อุ้ย
ไป
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าได้นอนพักตอนนี้เดี๋ยวเราต้องสร้างสายล่อฟ้าก่อนฟ้าผ่าเราไม่ไหวมุมนี้แล้วกัน นี่ ตรงนี้เลยวันนี้วันที่21แล้วแบบไม่ต้องไปทำอะไรเลยเนี่ยเย้ คืนนี้มีผู้บุกรุกมาเราจะได้อัญมณีอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะอัปเกรดฐานของเรากว่าจะมารอบที่2รอบไป21วันนะทุกคน
เขาต้องรีบกลับแล้ว
กลับมาเลยมีอาหารอร่อยอร่อยรออยู่คนขี้เกียจก็ต้องลบอยู่บนเตียงถ้าเราโดนน็อกนี่เราจะได้หลับไปบนเตียง ยิงอยู่บนเตียง ปิ้ว ปิ้ว โอเคเราได้อัญมณีอันที่2แล้วต่อไปสร้างโต๊ะครับเราขยายโต๊ะนั่งหัตถกรรมได้อีกแล้วตอนนี้เหลือเพียงแค่รอให้ผู้ศรัทธามาเราจะได้อัญมณีอีกอันหนึ่งแล้วเราจะได้คราฟเตียงใกล้จะอัพเสร็จแล้วใกล้จะอัพเต็มแล้วทุกคน 98เรียบร้อยตอนนี้ mission ของเรา complete ไปอีกหนึ่งอย่างแล้วนะฮะเราอัพแคมป์ไฟเลเวลเต็มแล้วเครื่องอำนวยความสะดวกของเราตอนนี้เรามีทั้งอาหารการกินมีชุดแพทย์1ชุดแล้วก็มีธุรกิจอาหารนี่นะฮะแครอทพร้อมทำเชื้อเพลิงตอนนี้ไฟไม่ดับแล้วทุกคนพูดเลยว่าอยู่ได้ยาวๆคืนนี้มีผู้ศรัทธามาแล้วเราจะได้อัญมณีเพิ่มอีก โว้โว้โว้มาแล้วมาแล้ว
เอาคนหิว
โอ้ โอ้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  เฮ้ยวันนี้ทำไมมันเยอะผิดปกติอุ้ย เราต้องยิงมันไกลๆปืนเราไกลกับมันโหคืนนี้แบบเยอะมากเยอะเกินไป
เกือบไม่รอดแล้วทุกคนโอ้ยโอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
ยิงอยู่ยิงอยู่ โอเค โอเค ครบยัง ครบแล้วว่าได้อัญมณีมาแล้วทุกคน มาครับ ต่อไป ครับเตียงยักษ์ โอ้ ตัวคูณวันแบบเบิ่มๆมาแล้ว ตอนนี้ สร้างเตียงสำหรับคนขี้เกียจ โอ้โห ยังหรูเจ๊อุ้ม ต่อไปเดี๋ยวเราจะสร้างที่ทำอาหารค่อนข้างกึ่งอัตโนมือ เราจะเอาสร้างเพิงขึ้นมาตรงนี้ แล้วเราจะเอาพวกวัตถุดิบนะฮะ ใส่เข้าไปข้างใน ใส่เข้าไปเลย นี่นะฮะ เราแค่เดินไปเหยียบนิดๆหน่อยๆ มันก็จะทำอาหารให้เราอัตโนมัติ หลังจากนี้ผมก็จะหาเด็กทั้งหมด 4 คนเพื่อคูณวันให้เต็มจำนวน เด็กคนที่2น่าจะอยู่ข้างล่าง เด็กที่ไกลขนาดนั้นนี่คือมันต้องสู้กับหมีไหม โอ้โห ไม่มีกระสุนนะทุกคน แย่แล้ว จะสู้ได้ไหมเนี่ย ขอให้ได้อาวุธดีๆ ขอให้ได้อาวุธดีๆ โอ้โห ได้ถุงยักษ์ มี 16 นัด น่าจะช่วยเหลือเด็กได้อีก1คน ตอนนี้วันที่ 75 แล้ว หวังว่าหมาจะไม่ตามแล้วนะ โอเค เราได้มุมยิงแล้ว รังนี้มี2ตัว อีกรังหนึ่งมีหมี6ตัวใช่ไหม
ใช่
เราต้องเตรียมกระสุนไว้เยอะๆ โอเค ครับ ที่ทำกระสุนได้ โอเค
เราหาแต่เหล็กตอนเนี้ย
นี่ ที่ทำกระสุน แจ๋วเลย รังปลอกคอน้ำเงิน เอาน้ำลดได้ไหมเนี่ย <laughs> ให้มันลื่นหัวแตกตาย โอ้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 ขายดีขายดี ไม่เป็นไร โอ้ อุ้ย ดูทรงเหมือนจะไม่ไหววะทุกคน ฟ้ามันผ่า ยิงตรงนี้แหละ หวังว่าฟ้าจะไม่ผ่าแล้วนะ เราก็แค่มาช่วยเด็ก ฟ้าต้องเป็นใจให้เราอยู่แล้ว อุ้ย อุ้ย จะตายอ่ะ <laughs> อ๋อ หลบอยู่ในบ้านก็ได้อะ โอ้ หมา <laughs> มีหมาอยู่ในบ้านเฉย โอ้ โอ้โน ใส่ชุดเกราะก่อน โอเค ฝนหยุดตกแล้ว เป็นการดีแหละ แตกไป3 ตัวสุดท้าย โอเค มา อยู่ในถุงนี่ลูก เหลือเด็กคนสุดท้าย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วง ข้างล่างมันจะเป็นแบบว่าหมี่กงเบลเลอร์เลยอะมา เตรียมใจไว้แล้ว หมี่ไม่ว่า หมาอย่าเลย โอเค เราต้องเล็งเจ้าหมีปลอกคอดำ เราขึ้นมาข้างบนดีกว่า ขอโทษนะเจ้าหมี โอ้โห เฮ้ยอย่าปิ้นขึ้นมานะ ตายเลยนะ ไม่ใช่หมีนะคน เอาตายก่อน1ตัว เฮ้ยมันดุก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  มันจะขึ้นมาให้ได้เลย 30 กว่านัดนี่มันจะตายหมดไหมวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยมันตีถึง เราต้องเอามันออกก่อน1ตัว มันเบียดขึ้นมาตี กลางคืนกำลังจะมา ปีศาจกวางตาแดง อุ้ยไม่ได้แล้วทุกคน ต้องกลับก่อน ด่วนๆเลยอะไอตัวนี้มันตีผมแตกแน่ มันเป็นเจ้ากวางตาแดง อุ้ยงานงอกแล้ว
อุ้ยมันยังไม่เช้าเลยทำไมมันมืด
ฮะมันมีหมอกไงโอ้ อุ้ยขนลุกเลย
มันอยู่กับเธอเหรอ
ตกใจ ใช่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 โอ้ดูมันวิ่งมาดิ โอ้ยทุกคนช่วยผมด้วย โอ้ยเจ้าหมาอุ้ยหมาอยู่ข้างหลัง สองอันสองอันโอเค เฮ้ยหมาอะไรอะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะอู้ อุ้ยจะตายหมานี่แหละ โอ้โอ้ โอ้ยจะตายหมา
อุ้ยอุ้ยโดนกับดักนี้
รอ7 วิแล้วเราก็จะวิ่งแจ้นไปที่ตรงนู้น มาแล้วเจ้าหมีเรามาจบเกมกันเถอะโอ้ฟ้าใสสว่าง โอเคเลย อือหือ โป๊ะ ปรึบว้าวโอเค จับเด็กใส่ถุง ว้าวแจ๋วไปหาเด็กน้อยวิ่งแจ้นกลับบ้านเลยจ้า
อย่าไปเล่นซนที่ไหนเองนะ
โอเคเด็กคนสุดท้ายส่งถึงเรียบร้อยโอเคก็สนุกไหมฮะคอนเทนต์สำหรับคนขี้เกียจก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะหลังจากนี้ก็ขี้เกียจอยู่ในฐานได้เป็นพันๆวันแล้วเพราะเรามีอาหารกับไฟไม่ขาดมือลองเอาไปเล่นกันดูได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้คนขี้เกียจอะคืนนี้ต้องไปสู้อีกแล้ว